สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง JK ค่ะ คลิปนี้เรามาดูรถ TOYOTA Corolla นะ เครื่อง 1,800 ซีซีนะคะ เป็นระบบหัวฉีดนะคะ เกียร์ธรรมดาแรงๆค่ะ เข้าง่ายนะคะ ทุกเกียร์เลยนะคะ สีภายนอกพอได้นะคะ แอร์เย็นค่ะ ภายในก็สะอาดสะอ้านนะคะ มีขาดบ้างนะคะ ตามรูปนะคะ เดี๋ยวเรารอดูรูปกันไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงล่างมีดิสสี่ล้อนะคะ แม็กแต่งนะคะ เท่ๆสวยๆนะคะ ค้ำหน้าซิ่งๆค่ะ นี่นะคะ ภายในที่ว่าเบาะขาดนิดนึงนะคะ ก็มีขาดตามรูปที่เห็นนี้เลยนะคะ เป็นคู่หน้าคนขับเนาะ ถ้าใครซื้อไปนะคะ ไม่ชอบตรงที่เบาะขาดสามารถไปหุ้มเบาะใหม่ได้เลยนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ หุ้มเบาะ รถคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ภาษีก็ปี 65 กันเลย เอกสารชุดโอนครบๆนะคะ ใครชอบแนวนี้ประมาณนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 39,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไปดูรถได้ที่สายไหมวงศกร 24 ชั่วโมงนะคะ เบอร์โทรก็ใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ก่อนออกเดินทางก็โทรนัดเจ้าของก่อนนะคะ ได้ไม่ไปเสียเที่ยวเนาะ เดินทางลำบาก save ตัวเองกันด้วยนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ